สวัสดีครับผมนะครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่
ไปยังมาโรงพัก
สถานีตำรวจไม่อย่างน้อบาทงานเขาแล้ว
อันสองคนนี่เขาสิแยกทางกันเลยต้องมาเป็นพยานแม่นอยู่
เอา
บอแล้วแม่นแล้ว
<laughs> ตลก
ต้องไปอำเภอแล้วนั่น
<laughs> ต้องไปเพิ่นบ่
โอ้ยเมื่อยน่ะ
วันนี้มาทำอะไรที่สภอเริงนกทาครับ
ดำเลยเด้อ
ก็กล้องเจ้าคือยังเดี๋ยวพวกข่อยทำเลย
เพราะว่าบุรีรัมย์หรอก
ก็ถือแดดอยู่ฮะ
พระเจ้าเอาไปแดดที่หลักกล้าไปอยู่อ่ะ
เอาพี่
อย่าแดดได้ล่ะ
ปินทางไหมเนี่ยดำค่ะ
ถ้าอะไรก็เห็นดำเมื่อนะมีโฮม
อ๋อ ที่ไม่โฮม
นะครับผม วันนี้มาแจ้งความพี่น้องครับมาแจ้งความหลังจากที่ ไลฟ์สดกล่องสุ่มนี้ดูแล้วผมเจอมิจฉาชีพเนาะเจอมิจฉาชีพเนาะย่างที่เห็นในไลฟ์สดแหละเจอมิจฉาชีพ หลายสำนักเลยแหละครับ
ลายแห้ง
มัน
เลี้ยวแห้งพร้อม
กสิสำนักสองสำนักสำนักเดียวเองนะก็
อืม
เราก็เลยวันนี้เราก็จะเอาหลักฐานมาแจ้งความนะครับพี่น้องครับ
ใช่ค่ะ
แจ้งความแล้วก็จะเอาใบแจ้งความเนี่ย ไปแจ้งกับ ธนาคารนะพี่น้องเนาะธนาคาร
โอ้ย
ให้ธนาคารอายัดบัญชีนั่นนะครับ แล้วก็ เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าบัญชีนั้นอ่ะ เป็น ชื่อคนเนี้ย อยู่จังหวัดไหน
แต่ว่า
อยู่อำเภออะไร แล้วก็จะไปเราก็จะไปหาที่บ้านเลย แล้วก็จะพา
แต่ว่าเฮาก็ยังบ่รู้ว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเราต้องไปแจ้งความก่อนแล้วเพิ่นก็สิ
ใช่ใช่เราไม่รู้ไงไปถามตำรวจดู
แม่นเดี๋ยวเพิ่นก็สิบอกเราว่าเฮ็ดจั่งใดเราเดี๋ยวเราสิมาเว้าให้ฟังอีก
นี่ล่ะมิจฉาชีพมันหลายถ้าเราบ่จัดการมันก็สิลอยนวลแล้วก็จะเฮ็ดต่อต่อไปเรื่อยๆ
พอไปแล้ว
แมนแมนครับแมนแมน
ถ้าเราบ่เฮ็ดอีหลี
เหมือนคลิปไอ้เนี่ยของใครพิมพ์ริพายไปถึงบ้านอ่ะจะสั่นละ
อ๋อตอนแรกน่ะเมื่อคืนน่ะก็มีผู้หนึ่งมีชื่อเดียว
อ่า
ครับ
บาดนี้
อืม
บาดเมื่อกี้นี่ลุยไลฟ์สดอีกมาอีกนี่ลุยก็เลย
อ่า
อืม
ว่าไปโรงพักเดี๋ยวนี้นี่ลุยว่า
มันหลายคนแล้ว
ก็เลยได้มานะคะนี่ลุย
เป็น ครับผม
ถ้านี่ลุยสิมาอีกนี่ลุยก็ไปยากมายากค่ะพี่น้อง
ด้วยความเป็นห่วง ด้วยความเป็นห่วง FC นะคะก่อนจะโอนนะคะ
ดูด้วยครับดูด้วย
ดูเลขบัญชีชัดๆนะคะอีกรอบหนึ่ง
ครับผม โอเคพี่น้องครับเดี๋ยว
ไปพี่น้องไป
มึงหัวไทยว่าไปเพิ่งครับไปแจ้งความกัน
ไม่ได้หรอกในนั้นน่ะ
ไป พี่น้องครับ งานเข่าแล้วครับผม
เพราะว่า
เฝ้าแล้วพี่น้องเฝ้าแล้ว
เปล่าครับเปล่าแน่
เพเว่ไปฮอดไปแจ้งความโอ้ย
ด้วยความเราไม่รู้ด้วยแหละ
เออก็ด้วยความเราไม่รู้
ไม่ใช่ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นบอก
เนาะเราไม่เคย
FC หน่อยเกิดอะไรขึ้น พอดีถือไอ้ใบแจ้งความไอ้ถือเอกสารสีแจ้งความพี่น้องเข้าไป พอดีมันร้อยเวรมาถามว่าไอ้
มาอย่างตี
มาอย่างแบบมาแจ้งความครับแจ้งความเรื่องอย่างไรเรื่องโซเชียลนะครับพอดีมีคนเลย มิจฉาชีพมาปลอมแปลงกันบัญชีไปเป็นบัญชีเขาสินะแบบมีลูกค้าเขาขายของทางออนไลน์นะครับวันนี้มาแล้วท่านลูกค้าอะไรไปหลงโอนเงินให้เขานะครับเขาแอบอ้างเอารูปเฮาซื้อเฮาจังสินะ ไปเฮ็ดเป็นเพจเขาจังสินะเป็นหม่องโอนเงินเขาสินะ
สรุปก็คือ ตำรวจมันบอกว่า กรณีแบบนี้นะเขาแจ้งความบ่ได้เพราะว่าเขาบ่ได้เป็นคนเสียหาย
บ่แม่น เลยถามขึ้นว่าเอา เจ้าเสียหายหยังอยู่บ่เพิ่นเจ้าเสียหายหยังบ่เพิ่นแจ้งว่าไรนะเจ้าเสียหายหยังบ่ฮึผมอึ้งเลย
มันก็แม่นความเลานั่นล่ะ เราก็บ่ได้ไปเสียเงินให้เขาเนาะ
เอ้า แม่นเขาบ่ได้เสียหายดีว่าใช่เจ้าเป็นพยานได้แต่ว่าเจ้าบ่ได้เป็นผู้เสียหายเนี่ยเจ้าได้โอนเงินให้เขาอยู่บ่เงินเจ้าเสียไปอยู่บ่เจ้าหลงผิดไปโอนให้ไผอยู่บ่เจ้าต้องเอาคนที่โอนเงินน่ะผิดน่ะ มาแจ้งท่านคุณตำรวจเล่าว่าเนาะ คุณต้องเอาคนที่โอนเงินผิดน่ะมาแจ้งนะครับผมก็คือว่าเอาทายสลีปไอ้ที่โอนเงินผิดน่ะ ตัวบัญชีผู้เนี่ยเป็นชื่อบัญชีผู้นี้แล้วก็ แชทในการคุยนะ
เออสรุปบอกง่ายๆคือกับว่าต้องให้คนที่โอนเงินคนที่เสียหายที่โอนเงินไปให้เขาน่ะคนนั้นน่ะมาแจ้งความแล้วก็ไปอายัดให้เขา
มาแจ้งความแล้วก็ไปอายัดแล้วก็ตามหาได้
ไปเฮ็ดแบบนั้นได้อยู่แล้วว่า แต่ว่าเฮาเป็นเจ้าของกิจการอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้เสียหายหยังเพราะว่าเฮาบ่ได้เสียเงินให้เขาบ่ได้ไปโอนเงินให้เขาจังซี้นะพี่น้องมันก็เลยสรุปก็แจ้งไม่ได้นะคะต้องให้ผู้เสียหายเท่านั้น
คอยเช็ด แต่ไม่ผมไม่ยอมผมจะทำให้แจ้งได้นะครับผม
เออ
แต่อันนี้ก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งเนาะ
เป็นความรู้ไหม
เออ ความรู้ใหม่เลยล่ะคือเฮาบ่ฮู้ซ้ำว่า กรณีแบบนี้เฮาต้องแบบว่าให้ผู้เสียหายอีหลี
ผู้ลอง อืม
บ่แม่นเฮาจังซี้นะแม่น
กฎหมายมันเป็นอย่างนี้แหละกฎหมายก็
แม่น
ค่ะ
เป็นอย่างนี้แหละ
ก็เป็นความรู้ใหม่คือแบบว่าผู้ใดที่เป็นกรณีแบบนี้คือพี่น้องคือก็คือแบบว่าต้องให้คนที่โอนเงินคนเสียหายอีหลีเจ้าตัวสมมุติข้อยเป็นคนโอนเงินให้เขาต้องเป็นข้อยมาแจ้งให้เป็นโอนมา
เจ้าตัว อืม
เฮาเนี่ยซ้ำเป็นพยานนะ
แจ้งบ่ได้ แม่น
เพราะเขาไม่ได้เสียหายอย่างเนาะ
เออเราเป็นพยานรู้เห็นให้เขาได้แต่ว่าเราแจ้งความไม่ได้
เราไม่ได้ถูกโกงอะไรนะ
อืม
ต้องเป็นผู้โอนกับผู้รับโอนนะผิดความผิดทั้งสอง
เขาก็เลยแจ้งบ่ได้แล้วก็ไปอายัดบัญชีเขาบ่ได้เพราะว่าเราบ่ได้เสียหายหยัง
นะครับผมแล้วก็ไปฟังนิลุยกัน
เออ
อยู่บ้านว่าจะว่าไง
ไปกลับบ้านไปเว้านี่เลยฟังด้วยสิว่าจั่งใด
มาแฟมาซื้อ Amazon ในนิลุยไปครับแล้วก็จะแวะซื้อไอ้ทุเรียนให้ลุยนิลุยโทรมาว่าซื้อทุเรียนมาหน่อย โอเคครับผมไปเจอที่บ้านนะครับ ถึงแล้วจ้า
ถือเลยนะลูกอันนี้ถือ
ทุเรียน
ใหญ่มั้ย
สวัสดีค่ะยัง
ใหญ่มั้ยสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนสิเด็ก
สวัสดีค่ะยังลูก
สวัสดีค่ะหรือยัง
ๆโอ้ยพี่ไปไหวค่ะ
นะ
ไปลูกไป
โอ้ทรมาน ทรมานกินทุเรียน
อ่าปิดดากปิดดากเจ้า
ทรมานกินทุเรียน
แม่มาก่อนไหม ไม่ พี่รวยหน่อยจะหายแผล
ครับผมพี่น้องครับ
หน้าตายิบร้อยแห้งพี่น้องเมื่อยแอแหละ
<coughs> นอนไม่กี่ชั่วโมงนะครับผม
เออ เมื่อคืนเขานอนตี 4เนาะ
พี่น้องใคร ซื้อกล่องสุ่มมายังครับ ซื้อกล่องสุ่มมายังพี่น้องลุ้นด้วยกันนะครับผมว่าน่าจะได้ดีกว่าหวยอยู่นะเนาะ
และแต่ว่าใครที่ซื้อแล้วเราขอย้ำนะคะขอย้ำ FC ทุกท่านเด้อพี่น้อง
ย้ำว่า
ชื่อบัญชีนิตยาคำภาระเท่านั้นนะคะซื้อจะไปโอนเด้อพี่น้องเด้อโอนไปแล้วสิได้เงินแหม
แม่น สมมติว่ากดลิงก์เข้าไปแล้วจังซี่ก็อันเฮ้ยนี่ไงมันก็เขียนว่าเจียวนี่ลุยนี่หน้าก็เป็นหน้านี่ลุย
แม่น มันมาแค่บอกว่าเฮาไปเบิดเลย
แต่เวลาโอนเงินนี่พี่น้องชื่อบัญชีต้องเป็นนิตยาเท่านั้นเด้จังสิแม่นนี่ลุยแท้
แม่นค่ะแต่หรือว่าบางที่อาจจะเป็นชื่อแม่ต้อมแต่ว่านามสกุลคำภาระคือกันนิตยาคำภาระแม่ต้อมคำภาระย้ำก็คือว่านามสกุลคำภาระแค่นั้นที่โอนได้เด้อพี่น้องซื้ออย่าไปโอนแล้ว
เบิ่งบัญชีดีๆ
พูดถึงว่าคนที่โอนผิดไปเนาะเฮาอยากเคลมให้อยู่แต่ว่ามันพูดถึงว่ามันก็เคลมบ่ได้อะพี่น้องเนาะ
มันไม่ได้ครับมันไม่ได้
แม่น เราต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับ FC ทุกท่านที่แบบว่าที่เพิ่นบอกทักมาว่าโอนเงินผิดนั่นนี่สิเฮ็ดจังใดสิเฮารับผิดชอบจังใดคือเราอยากรับผิดชอบอยู่นะ
ครับ
แต่ว่ามันก็หลายคนอยู่คือจักเฮาสิรับผิดชอบจังใดอ่ะพี่น้อง
มันรับผิดชอบไม่ได้หรอก เพราะว่าเราก็บอกอยู่เราก็บอกอยู่ครับว่า
ทั้งๆที่เวลาไลฟ์สด ตอนไลฟ์สดลุยก็บอกตลอดเลยว่าอย่าไปโอนชื่ออื่นชื่อนิตยาแค่นั้นพี่น้องก็เลย
ทุ่มพักก็ได้เด้อ
นวลนะ
นี่
<laughs> ว่าตอบมาพูดที่แล้วนี่มัน
นี่เอาง่ายๆบัญชีนี้อย่าโอนเด็ดขาด นี่นะครับ
แมนแล้วพี่น้อง
บัญชีนี้นะครับพี่น้องห้ามโอนเด็ดขาดครับ
อันนั้นชื่ออะไร
เราจะไป
จะเอาไปแคบอันโพดหรอบอก
เนี่ย
นั้นสุเทพ
ชื่อนี่แหละ อันนี้คือชื่อนายพรนพพร
ไปแคบโพดหรอบอก
ชื่นอารมณ์นี่ยาเนี่ยแท้ออมสินนี่นะครับ
แล้วก็สุเทพนี่นะพี่น้อง ชื่อสุเทพนะคะ
ครับผม
สองบัญชีนี้อย่าไปโอนเด็ดขาดนะคะ
นี่เราก๊อปปี้มาให้มันจะเป็นลิงก์อย่างนี้บ้างครับ นะเวลานี้ดูไลฟ์สดเห็นไหมไลฟ์สดนี่มันจะเอาชื่อของ มันจะเอาชื่อมันจะเอานี่เห็นไหมมันจะเอารูปของเรือมาทำเป็นโปรไฟล์ของมันคือสร้างเฟซไอเฟซใหม่ขึ้นมาเห็นไหม
โอ้แต่อัน
ชื่อ อะไรเนี่ย คนอะไรเนี่ยแล้วก็มันก็มาคอมเมนต์ใต้ลิงก์ของไอเวลาไอ FC เรามาคอมเมนต์เนี่ยมันก็จะไปลิงก์
ขอความตอบกลับอัตโนมัติมันก็จะเฮ็ดมันราคาดอกของข่อยไปเลย
มันทำลายแอดเหมือนเราเลยนะครับผมเข้าไปปุ๊บก็เป็นเหมือนมันชื่อเป็นแจ๋วไม่ลุยเลยไหนมีรูปไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ย
นี่ไงนี่ไงเข้าไปก็เป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมเนี่ย
เป็นแจนี่ด้วยล่ะกะอันรายการอัตโนมัติทุกอย่างคือกัน
หลอกมาจากเฮ้าเบิด
เหมือนเราหมดเลยคือเขาไปแคปเอาของเขาแหละเขามาใส่ของเขาแหม
แต่เวลาเราโอนเงินน่ะพี่น้องมันไอเวลาให้โอนบัญชีไหนคะ มันก็จะให้มันเลขบัญชีมาให้ซื้อมาพี่น้อง ก็เบิ่งเอาว่ามันเป็นนิตยาบอแต่ว่ามันนิตยาคือมิจฉาชีพนะครับ
แม่นบอกเพราะว่าเวลาโอนเงินน่ะมันจะขึ้นชื่อก่อนอยู่เด้เนาะ
เวลามันถ้าสงสัยมันพี่น้องลองถามมึงอ้าวทำไมเป็นบัญชีนี้แหละไม่ใช่บัญชีนิตยาล่ะมันก็จะตอบว่าหนึ่งพอดีบัญชีวงเงินเต็มก็เลยเปลี่ยนมาใช้บัญชีนี้นะนี่คือที่มันคว้างมัน
บัญชีหลักมีปัญหานั่นโน่นนี่
บัญชีหลักมีปัญหาไม่สามารถโอนเข้าได้ มันจะมีข้อบ่ายเบี่ยงคือ อีหยังกัดสั่งบ่มีระงับทั้งสิ้นบ่มีวงเงินเต็มพี่น้องครับผมไม่มีทั้งสิ้นนะครับนิตยาคำพละเท่านั้น
เปิดบัญชีใหม่เพื่ออันนี้
บ่มีเป็นชื่อนามสกุลนามคำพละนี่โอนได้แต่ว่าอันอื่นนี่ไม่มีนะครับผมพี่น้องไม่มีนะ
อ๋อนี่จะไปปิดมันอย่างนี้
นี่ไง
โอ้ไปปิดมันอย่างนี้
ใช่แล้วไหนพี่น้องเบิ้ง
นี่อย่างนี้
นี่ซุ่มนี่นะพี่น้องเห็นไหม นี่นะครับ นี่นะพี่น้องโอ้ใจสิวางเลย กะบางคนก็บอกว่าหนูอุตส่าห์ไปกู้เงินมาสั่นจังสี่แบบว่า เสียไป2,000โอนมาให้โอ้ย
พูดถึงว่าเฮาเห็นใจบ่เฮาก็เห็นใจอยู่เด้เนาะแต่ว่าเฮาจะไปรับเคลมให้มันก็เป็นไปบ่ได้ล่ะพี่น้องจักสิเฮ็ดจังได
คือ ไม่เขาเข้าใจอยู่ว่า เพิ่นเขาก็ไล่สดทุกครั้งนี่แล้วก็บอกทุก5 นาทีทุก4 นาทีทุก3 นาทีเลยเรื่องพวกนี้พูดย้ำตลอดเลยว่า โอนให้โอนบัญชีนิตยาคำละเท่านั้น
นามสกุลคำภาระแค่นั้นพี่น้องบ่มีนามสกุลอื่นถ้าเป็นนามสกุลอื่นนี่หนีเลยอย่าไปหาโอน
แม่นครับ แล้วก็ถ้าเป็นอันคุณแม่จังซี่นะครับมีอยู่น้อยก็ให้บุตรหลานลูกเฮ็ดให้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อผมว่า
เอออีหลีให้ลูกหลานเฮ็ดให้พี่น้อง
ถ้าไม่แน่ใจโอ้ยแม่ย่านโอนผิดนี่โอ้ยตายละแม่โอนไปผิดซะเนาะถึงแม่อาชีพซะเนาะบอกลูกหลานเฮ็ดให้พี่น้องครับถ้าว่ามีลูกหลานหยังอยู่นำก็บอกคนที่แบบเป็นหนุ่มเป็นหยังให้เขาเจ้าเฮ็ดให้เบิ่งให้เนาะ คนใกล้บ้านพักเรือนเคียง
แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเฮาก็ไปแจ้งความอยู่ได้พี่น้องบ่แม่นว่าเฮาอยู่ซื่อๆแต่ว่าเราไปแจ้งความแล้วคือ
เป็นไงบ้างพูดให้ฟังหน่อย
เฮาไปแจ้งความเนาะเฮาเดินเข้าไปในโรงพักเพิ่นบอกว่ามาหยังเฮาก็เลยว่ามาแจ้งความอันมันมีอันอิหยังอันมันมีอัน
คนมา
คนปลอมแปลงเขามาเอา
มาปลอมแปลงเป็นชื่อเฮาล่ะเอาเลขบัญชีเขาใส่เพราะว่าเฮาขายออนไลน์นะ
เลขบัญชีนั่นโน่นนี่มาใส่แม่นบัดเพิ่นก็เลยว่า กรณีแบบนี้มันแจ้งความบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่ได้เป็นผู้เสียหายเฮาบ่ได้เป็นผู้โอนเงินให้เขาแต่ถ้าเป็น
เขาเป็นผู้
FC ที่โอนเงินไปแล้วก็ไปแจ้งความแล้วก็ไปอายัดอันบัญชีเขาน่ะเฮ็ดได้อยู่แล้วว่าเฮาก็เลยอยากมาถามว่าสำหรับ
ได้ เจ้าเสียหายหยังอยู่บ่เขาถาม
คนที่เคยเจอกรณีแบบนี้อะมีคนเคยไปแจ้งความบ่
ขอความคิดเห็นหน่อยขอความคิดเห็นหน่อยพี่น้อง
แม่นพี่น้องมันได้บ่จังซี้นะเราอยากรู้ว่า
เพราะตำรวจเพิ่นบอกว่า เอาเจ้าเสียหายหยังอยู่เจ้าได้รับความเสียหายหยังผมแนมหน้ากันเลย3คนกับพี่เพชร
แม่นค่ะเพราะว่า
เอ้าเขาเสียหายหยังบ่วะ
มันก็แม่นความเพิ่นอยู่แต่ว่าเฮาก็อยาก
เงินเจ้าเขาบ่ได้ไปโอนเงินเสียหยังกับเขานะ
แต่ว่าคนที่โอนผิดไปน่ะไปแจ้งความได้นะทุกคนแคปแบบนี้ไปนี่แหละ
กฎหมายมันเป็นสั่นบ่นะ
แคปสลิปที่เขาโอนเงินให้เขาไปแล้วก็เอาไปแจ้งความแล้วก็ถือใบแจ้งความไปธนาคารออมสินแล้วก็
นี่ เนาะ
แจ้งอายัดเขาเขาอายัดได้พี่น้องแต่ว่าของเราคือทำไม่ได้เพิ่นว่า
ไหน นี่พี่น้องนี่
กรณีของเฮาเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่ได้เป็นคนเสียหาย
เนี่ย อย่างชื่ออย่างเงี้ยอย่างชื่อเขาแอบอ้างเราเป็นชื่อเหมือนเราแล้วก็เขาทำรูปเหมือนเนี่ยล่ะรูปเนี่ยล่ะ เนี่ยเขารูปไอ้นี่คือของจริงนะครับไอ้เพจจริงเขารูปเขาไปปลอมแปลงกันสิเห็นว่านี่เห็นว่านะครับ ห้องบ่ได้ที่พี่น้องแจ้งบ่ได้ที่ได้จังได หรือว่าไอ้เพิ่นไอ้นี่บ่เพิ่นปัดอันนี้ซื้อบ่จังไดเพิ่นบ่อยากช่วยอันนี้ให้เฮาบ่จังได
บ่แต่ว่าเพิ่นบอกมันก็คือความเพิ่นอยู่ว่าเฮาบ่ได้เสียหายอิหยังแต่ว่าเฮาอยากมาสอบถาม
ไม่จะดอกเขาบ่ได้เสียหายหยังอี
FC สำหรับผู้ที่ฮู้เนาะพี่น้องว่ากรณีแบบนี้คือเฮาไปแจ้งตัวเฮานี่ไปแจ้งความได้บ่เอาผิดกับเขาได้บ่ไปสั่งอายัดเขาได้บ่แต่ว่าคือตำรวจเพิ่นบอกมาแล้วว่าบ่ได้จังซี่นะพี่น้อง
เพิ่นก็ว่า
แต่เฮาก็เลยอยากรู้ว่าผู้ใดเคย เจอเหตุการณ์แบบนี้น่ะคืออยากรู้ว่ามันแจ้งความได้บ่จังซี่นะ
ผมก็เลยมาคุยกันว่าเดี๋ยวจะตามหา FC ที่อยู่ใกล้เราแล้วโอนไปผิดอ่ะเอามาแจ้งความนะครับ
แม่นค่ะ หรือว่า FC ที่โอนผิดอยู่ไกลก็สร้างถ้าอยากไปอายัดเขาน่ะเฮ็ดได้เด้อพี่น้องก็ไปแจ้งความแล้วก็เอาแคปหลักฐานแบบนี้แหละไปชื่อเขาชื่อบัญชีเขาแล้วก็
เฮ็ดเลย ไปอายัด
สลิปที่เฮาโอนเงินแล้วก็เอาไปแจ้งตำรวจแจ้งความตำรวจเพิ่นก็สิให้ใบแจ้งความมา
มันก็แสดงกันขึ้นอยู่บ้างเนาะ
เฮาแล้วก็บ่เฮาก็เอาใบแจ้งความน่ะไปยื่นธนาคารออมสินอยู่ไสก็ได้ให้เพิ่นอายัดบัญชีนี้เขาก็สิโอนเขาบ่ได้อีกเลยจังซี่นะพี่น้องหรือถ้าเราอยากตามว่าเขาอยู่ไหนเป็นใครธนาคารเขาบอกเราได้เพราะว่าเรามีใบแจ้งความตำรวจว่าแต่เขาอยากไปฮอดเฮือนเขาน่ะฮู้เบิดเพราะว่าธนาคารเขาฮู้เบิด
บ่ได้บ่ เขาบ่ไปแจ้งดอก ผู้นี้โอนไป เพราะว่าถ้าไปแจ้งแล้วเขาบ่ได้เงินคืน เขาบ่ไปแจ้งแท้
ก็บ่ฮู้ว่าได้หรือบ่ได้ แล้วแต่ถ้าเฮาจับผิดได้ฮอดเฮือน เฮาก็จะเอาผิดเขาก็ได้คือกันจังซี้นะ
แม่นบ่ โอเคครับพี่น้องครับ นี่ละ ก็คลิปนี้ก็เป็นบทเรียนอีกบทเรียนหนึ่งครับ
ฝากไว้หน่อยนะคะ
ฝากไว้ด้วย ใครก็ให้คำแนะนำด้วยนะครับพี่น้อง ผู้ใดที่ฮู้เรื่องเกี่ยวกับเจอมาจังซี้นะ เจอกับตัวเนาะ
ฝากแนะนำคอมเมนต์มาเลยเด้อพี่น้องว่ามันได้บ่จังซี้นะ แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้อีหลีเนาะ
โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เราก็จะลงไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับ เราจะเฮ็ดงานต่อไปนะพี่น้องเนาะ ทอดแจ้งอยู่ดอกมื้อนี้นะฮะ โอเคครับผม
ขอบคุณทุกๆออเดอร์ด้วยนะคะ ตอนนี้ประมาณ 2,000 ประมาณ 2,000 ออเดอร์แล้วนะเนาะ ครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะคะ อย่าลืมเด้อ
ขอให้ได้
สั่งได้ฮอดวันที่
รางวัล
23 พี่น้อง แต่ว่าโอนบัญชีนิตยา คำภาระเท่านั้นนะคะ หรือว่าบัญชีแม่ต้อม
โอเคครับผม
แต่นามสกุลคำภาระเด้อพี่น้องเด้อ
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์โอ๊ดเยาว์ ชาแนลด้วยนะฮะ แล้วก็โอ๊ดเยาว์แฟมิลี่แฟนเพจของเราด้วย ขอบคุณมากครับผม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ